สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเสี่ยโกนะครับเสี่ยโกพระกฝันว่าเห็นผู้เฒ่าขับรถแมคโคร กับเลขฝากมา มั่นใจเลขรถนะครับงวดวันที่ 16 กันยายน 67 นะครับ ทะเบียนรถเพิ่นจะเป็นตัวใดเลขฝากมาเป็นตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในการนนทิยาแบ่งปันมาให้เพราะที่จะทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นเสียมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของเฮียโกนะคะเฮียโกฝันว่าผู้เฒ่าขับรถแมคโครนะคะ แล้วก็มีเลขเพื่อนเอามาฝากนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ตัวสิมาตะลายมือแล้ว เฮียโกฝันว่าผู้ใดเป็นหยังก่อนค่ะ
ฝันว่า กับยายตันเอารถเจ้าของไปจกสาหน่อยอยู่บ้านขอนแก่น
ไปจกสาไผ
บ่รู้จักเที่ยจกได้หลายหน่วยอยู่แต่สาหน่อย
อืม
บัดนี้ เลยออกมา ที่มาบ้าน เพิ่นมาเห็นพ่อใหญ่ดิ่งขี่รถสิไทยไหม
จ้า
ขี่รถแมคโคร แล่นอ้อมกันหน้าอยู่
อื
ว่า
ม
อันกูสิจกนี่ล่ะว่าซั่น
จ้า
จกสาว่าซั่น
จ้า
พ่อใหญ่ดิ่งว่า จังว่าถ้าเพิ่นตายก็ทันได้ฝันเห็นเพิ่นนี่เดียว
อุ้ย
เที่ยยังไป
ไม่คือไม่เพิ่นตายแต่โดนแล้วดิพ่อใหญ่ดิ่ง
ห้วยโดนแล้ว
เฮียโกจำได้ว่าเพิ่นอายุเท่าใด ตอนเพิ่นตาย
บ่ รู้จักอยู่ห้วย ถ้ามันออกมันสิออกรถแมคโครตัว รถแมคโครมันรถไทยมันเป็น2220เนาะ
220
ก็เลยว่าสิใส่ตับสองออกเอาผู้เฒ่า ขับเอาขับรถแมคโคร กับเพิ่นตายแล้วมันก็สิบ่เป็นเก่า ผู้เฒ่า
อ๋อเป็น920สิบ่
แม่นเอาเป็น920
920รถแมคโครคันนั้นมันทะเบียน220เนาะ
แม่น
มันทะเบียนเดียวกันกับรถกระบะเพิ่นนั่นปะรถกระบะเพิ่นก็เป็น
แม่น มันคนไปตามอยู่ตัวนึงตัวรถกระบะ
กระบะเพิ่นมีสองคันคันใหม่น่ะเป็น
เตี้ยขับรถแมคโครนะบ่ได้ไปขับรถนั่นเนาะ
ทะเบียนมันเป็น220เนาะ
เออกับฟันบางที่เกิดของก็เลยออกมา
อันนี้เลขฝัน
เฮ็ด เรียบปัด
ทะเบียนรถ
220ทะเบียนรถเตี้ยมันต้องเป็นเก่าแล้ว
เลขรถมันเป็น 220ก็เลยว่าผู้เฒ่าขับมันปะ
เป็นเก่าสอง แม่นบ่ว่า
ผู้เฒ่าขับเฮียก็เลยตีว่าเป็น920
เก่า กับฝันเห็นงูกับฝันเห็นอยู่เถียงอยู่ เห็นงูใหญ่
งูมาไส
โอ้ยเห็นมันเลี้อยไปสิในความฝัน
บ่ได้เข้ามาบ้าน
ว่า ถ้าเข้ากันไปงูมันเป็นเขา
จ้า
ฝันดูดิฝันเห็นงูเคยฝันดูฝันเห็นอยู่ในย่อม อ่างเสียร้อยตัวทำตัวนิ้วนี่
ปานพญานาคเลยบ่
แม่น บักเงาเลย ฝันนี่ฝันเนี่ยฝันเห็นดูในย่อม ฝันเห็นงู
อันนั้นเจ้าที่ได้บ่หั่นน่ะ
แม่นก็บอกว่าติก็
แต่ว่างวดนี้ก็ฝันเห็นงูอยู่เลยว่าเลขมีเก้าบัดนี้มาฝันเห็นว่าผู้เฒ่าขับรถ
แม่น ขับรถเป็นโค้
แมคโครทะเบียนมันเป็น220
แม่น
เฮียเลยว่ามันน่าจะเป็น920เนาะผู้เฒ่าขับอ๋อเข้าใจแล้ว
แม่นแม่น
เราอันเลขฝาก
เลขกันเขาเจ้าฝากมาติ
ที่ว่าเพื่อนไปพ้อน้ำกันเพิ่นฝากมาตัวใด
เพิ่นฝากมามีสามคู่ดิ
จ้า
04 07 92เน้น92
04 07 92เพิ่นเน้น92
เนี่ย เลขติดเขามันก็งวดนี้มันก็802งวดก่อนเลขติดเพิ่นออกเพิ่นถือกี่ดิ2กับ4วน0กับ4
บ่ค่ะ
ที่บอกเลขวิ่งไง
อ๋อเลขวิ่ง อ๋อเลขติด
แม่น
วันนี้เลขติดมีหยังก่อ
802ที่ว่าเลขเขามันเข้าดีๆเนี่ย
8 มี0มี2อันนี้เป็นเลขฝากเนาะ เลขฝาก
มันก็บ่ฝันอีกเลย ฝันแต่พุ่นตะคอนผู้เฒ่าตายแล้วไปเลย
ก่อนไม่เสีย
เนี่ย
อันยายเฒ่าเพิ่นเสียเพิ่นบ่ได้สร้างหยังไว้บ่
บ่ปากบ่ได้
แต่เขาบางคน
มีแต่ไปเบิ่งหันใจหยาบหยาบอยู่
ว่าบางคนนั่นเพิ่นเสียเพิ่นสิบอกเลข
6 ทุ่ม แม่น
ก่อนตายนั่นสิแหมก่อนนั่นสิถามนั่นก็เป็นบางคนแต่ว่าบางคนก็บ่สั่งหยังไว้
บ่ซัก
จังคือยายบุญเนาะยายบุญบอกเลข
ปาก แม่นเพิ่นปากบ่ได้เดะ คันเฮาเว้าหยังรู้จักบ่มีแต่เงินคอว่าซื่อคัน
เพิ่นคือไปกับท่านหัน
จักมื้อนั้นกินข้าวสามคาบพุ่นนี่
บ่
คาบเช้าคาบเที่ยงคาบแลงนี่กินนี่
เอาตายง่ายๆนี่อ๋อ
บัด 6ทุ่มมาเขามาเอิ้นไป6ทุ่มกว่า
จ้า
ก็หันใจป่าเลย แล้วก็
ตายง่ายเนาะ
ตายเลย
ไปดีแล้วยายอ้าว
บ่ปากบ่เว้าอิหยังล่ะ
สรุปเลขเนี่ย เลขฝันผู้เฒ่าขับรถแมคโครเพิ่นตีทะเบียนรถแมคโครเป็น220เพิ่นเลยตี920เลขฝาก เลขเพื่อนของเพิ่นนี่คือ04 07 92เน้น92เลขติด มี8มี0มี2เพิ่นเน้น92เพิ่นเน้นบนคือเน้นล่าง
เน้นบน
เน้นบนบ่ แสดงว่าเลขเพิ่นนี่บนล่างมันบ่
แม่น
เน้นบน เพิ่นบ่มีเลข3ตัวบ่เฮีย
บ่มี
มีแต่2ตัว
บ่มีสามตัวแต่สองตัว
เน้นบน อยากกินลูกชิ้น โอ้ไปล้างรถ แสดงว่ากู้มันแล้วเหรอที่นี่
บ่แล้ว
หึ
เที่ยมื้อยังสิบ่ได้ไป มื้อนี่พาพ่อไปฟอก
อ๋อเดี๋ยวนี้
เมื่อวานก็ไปฟอกมาแล้วก็ไปกฐินเมื่อวาน
โอ้แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้มันบ่ นี่แล้วมัน
เดี๋ยวนี้ขับรถเองบ่ได้แล้ว
ก็ขับได้อยู่แต่มันแฮง หม้องจอดรถกับหม้องฟอกมันอยู่ไกลกันเป็น2เส้น3เส้น
บางห้าเฮาฟอกมาหาเฮาวินเนาะ
คันยาม เฮาฟอกมาเฮาก็สิย่างมาหารถมันไกลเพีย
จ้ะก็ได้ให้ลูกพาไปเดี๋ยวนี้นางเมียขับรถได้ไป
แต่กี้แม่นแต่ ขับได้ขับได้
เมียไปพาไปบ่
มาบัวมันให้แต่ผัวมันครับ
อืม
มันก็ไปนำผัวมัน
จ้ะดีแล้วล่ะลูกไปนำหาไปฟอกมาเพื่อวินเนาะ
เนี่ย ก็บ่เคยวิ่งจักเที่ยดอก
กับเพื่อไว้ไหมข่อยย้านเจ้ามาคือมื้อนั้นเจ้านอน
มันแฮ่งเที่ยว
ที่ว่าไปฟอกมาเจ้านอนหมู่ข่อยมาสัมภาษณ์แหม
นั่นล่ะ คันเมียมันก็สิฮากเหมือนกันนะ
อืม
มื้อนั้นข้อยมันลุกขึ้นมามันฮากเลย
แม่นลุกขึ้นแล้วมันบ้านหมุนน่ะเฮาก็บ่กล้าลุกเนาะก็ต้องนอน
มันสิเป็นง่วงง่าง
ก็ แม่นก็ต้องนอนสัมภาษณ์
ง่วงง่างมันสิฮากออกรถ
ผู้บ่เข้าใจนั่น ก็ว่าเฮาสร้างภาพเนาะก็เป็นจริงมันลุกบ่ได้อีหลีลุกแล้วบ้านมันหมุนแต่ว่าก็อยากบอกเลขกันบ่
<laughs> ลุกบ่ได้ มื้อนั้น พอตะโมมาถ่ายแล้วคือเมีย สิลุกก็ลุกขึ้นก็ฮากเลย
อืม
ลุกขึ้นนั่งสิฮากเลย
แม่นก็จำเป็นต้องนอนเนาะค่ะเข้าใจอยู่ก็บ่มีผู้ใด
มื้อนั้นยังไปฟอก หมอดึงแฮงหลายนอนหลับบ่เมียเลยเขาได้มาปลุกเอา
ดึงจั่งใดดึงแฮง
ดึงแฮงสมมุติว่า เฮาไป2 โลครึ่งสิเนาะ
จ้า
บอกว่า2 โลครึ่งเขาดึง3 โลครึ่งสิเขาบ่ได้ยินเลย
อืม
เจ็บปวด ออกจาก ลูกส้มขึ้นมารถ ขี่มาฮอดปากทาง
จ้า
ปากทางเลยยังจังเว้าได้
อื
มื้อนั้น
มดึงออกดึงเอาออกมาฟอกแล้วก็ดึงกลับเข้าไป
แม่น อัน นั้นมันเป็นเคียงเนาะเขาสิ
จ้าจ้า
ปรับเด้
จ้า
คันดึงแฮงว่า4 โลก็ดึงออก4 โลเลยเด้ 4 ชั่วโมง
อืม
สมมติว่าคันมีโลเดียวเอาออกโลเดียวมันก็ออกโลเดียวนี่
เอาออกหลายเจ้าบ่วินบ่
บ่แฮมมีแต่เมีย
อืม <laughs> รู้เป็นประสบการณ์เด้อพี่น้องบ่เคยฟอกอ้าว
เตี้ยมื้อนั้นมีแฮง แม่น โอ้ย
สรุปว่าแนวทางของเฮียโทรให้มนุษยามาเป็นสะพานบุญให้เลขฝันฝันน้อยๆฝันบ่หลายฝันว่าผู้เฒ่าขับรถนะคะ ขับรถแมคโครทะเบียน 220เพิ่นบอกว่าผู้เฒ่าขับน่าจะเป็น 920 นะคะสำหรับเลขฝากของเพื่อนเพิ่นที่ไปฟอกนำกันมี 04 07 92 เน้น 92 บนนะคะ เลขติด มี 8 มี 0 มี 2 นะคะ เจ้าได้สลากกินแบ่งจักใบแล้ว
งวดนี้ว่าสิบ่ซื้องวดก่อนเบิด10ใบ
วันนี้สิอดไว้บ่
งวดนี้สิอดได้พ้นอดได้ผมมีเงิน
แต่เก่าเจ้าบ่อดมันออกเจ้าอด
กับผู้เฒ่าตายเด้ก็เลยให้โลงเงินบ่ได้เบิด
ออกเด้ <laughs> คือว่าตรงแท้ข่อยปล่อยคลิปเลยได้อดิข่อยบ่ตัด
เอาก็ปล่อยรถตัวเนาะ
ข่อยบ่ตัดเด้นี่
ว่าตัดแล้ว
อืม โอ้แต่แม่ใหญ่เสียนี่บ่ทันมาเข้าฝันเด้เนาะ
บ่อันนี้ฝัน
อาจารย์ ยาย บ่บอกเลขติ
เพิ่นเฝ้าว่าได้เนาะ
บ้านนี้เพิ่นบอกว่าไดเนาะแต่บ้านเลขที่เพิ่นโอ้มีแต่บ้านนั้น
อืม
เตี้ยหูจักอยู่ว่าเฮาว่าหูจักผู้นั้นผู้นี้บ่หูจักผู้ใดมาบ่เพิ่นนึงก็
มีแต่เลขอายุ แต่เลขอายุเพิ่นน่ะนะ778
อ๋อเพิ่นพยักหน้า
กับ 88
เพิ่นให้
มันก็ตัวไหน
7
อืม อ้าวให้โชคให้หมานเด้อ
อันนี้ผู้เว้าสองคนนี่ตรัง
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของเสี่ยโก๋นะครับ สำหรับผมวิทยคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสี่ยโก๋ เลขฝัน ว่าผู้เฒ่าขับรถ กับเลขฝากมา มั่นใจเลขรถงวดวันที่16 กันยายน67นะครับ ทะเบียนรถก็เป็น220นะครับที่ฝันผู้เฒ่าขับนะครับ แล้วก็ตีว่าผู้เฒ่านี่ ครับก็เลยตี920นะครับ สำหรับเลขฝากนะครับเลขฝากก็มี04 07 92เพิ่งกันเน้นให้ตัวสุดท้าย92นะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมมิตรคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ